อย่าลืมซื้อบัตรในกลุ่มปิดนะครับพี่น้อง EP ที่ 18 นะครับ ที่เฮาซีไลฟ์สดในวันที่ 15 มีโชว์ใหม่สคริปต์ใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรให้บ่าวนนท์นำเด้อไอ้แม่ นะครับ ทางนี้จะเป็นแผนกชุดโอ้แผนกเสียบขนข่อยมะลีอยู่พี่อัวรัวอยู่ครัววัดพี่น้อง นะครับแผนกขนโอ้ยสะอ่อนได้มองอยู่ดีโพดโพบักแตงโมบักทุเรียนเนาะ ฝนสะบตกห้ำได้เนาะได้มองดีปานนี้ นะป้าพี่น้อง ห้องน้ำอยู่หลังศาลานะครับสำหรับพี่น้องเดินทางมาแล้วนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ที่ศาลาสังเกตหอระฆังนะครับ เดินมาทางหอระฆังหอระฆังสิมีห้องน้ำใส่ลายเปิดไปนี่กอกฟงเลยพี่น้องเอ้ยน้ำเพิ่นไหลดีครับ นะครับ คืนนี้บ้านกลางตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัด เลยครับพี่น้อง เราไปดูเต็นท์อื่นๆกันบ้างนะครับ อันนี้ร้านแม่แจ็คกี้นะครับ แต่งหน้าป้าเต็นท์นี่โอ้โหบุญมากเลยนะครับกำลังใจจ้า สวัสดีพระเอกดาวรุ่ง กินข้าวไป เฮ็ดหยังอยู่ หน้าคือบ่แต่ง อาบน้ำไปมือนี่ บ่อาบจากมือแล้ว ยาวบ่อาบน้ำจากมือแล้ว นะครับแล้วโอ้ปาดพี่น้อง สะอ่อนมองโยมองเศร้ามองกินมองอยากของมาลองมาล่ำจังเป็นดีโพดโพบักแตงโมบักทุเรียน ฝ้าวมาเด้อพี่น้อง เมืองเลยก่อ นะครับ ยังบ่ทันมาครับนะยังไม่ได้จุดธูปจุดเทียนนะเดี๋ยวเราเข้าไปจอบเบิงบอสก่อนบอสมาแล้วหรือยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแต่ใส่นี่แม่
มาเตเชียงคาน
มาแต่เสียงคาน
จ้า พาน้องมา
พาน้องมาออดิชั่น
พี่บอย
บอหัวหน้านัดบอ
จ้าตั้งใจมา
ตั้งใจมาออดิชั่นโอ้ป้าดมีนางเอกน้อยมาออดิชั่นอีกแล้วพี่น้อง
น้องนะมีแต่ร้องอยู่แต่บ้านนะแล้วอยากให้น้องแบบมาลองอันนี้เบิ่งนะจ้า
โอ้
วางความสามารถอยากให้เขาปลดปล่อย
โอ้ป้าด สวัสดีครับ มา
น้องปังปอน
น้องปังปอนป้าดมีนางเอกน้อยมาออดิชั่นมือแรกพวกพ่อกันแท้พี่น้อง ขอบคุณครับ ดูบอสก่อนบอสมาหรือยังเนี่ย ยังไม่มาเลยหัวหน้าบอสท่านมาพี่น้องครูต่อยจัดห้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ครูต่อยเป็นผู้จัดนะครับ โอ้ป้า พี่น้องพร้อมแล้ว คืนนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแม่เล็กครับ แม่เล็กจะอยู่ทางนี้นะครับ นี่แม่เล็ก